บายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมมาแล้วลูกพี่ มันได้บ่ได้ พอดีติ เบียดทางหนึ่งติ ทางพี่ลงมาตามไหลกับบ่ได้ อืมไม่ยังลงมาฮอดพี่เลยติ
บ่รู้คือกันครับเพิ่นเอ้ยปลาเอามังใดอะ
เพิ่นบ่วางได้เด้อเพิ่นก็แล้วแต่แต่เฮาตั้งได้
แล้วแต่เฮาตั้งได้
เออ จากนี้ก็สิได้หลายอยู่ต้นบ่ คือสิเอาซ้ำรถคันนี้มาพอดีบ่ มันเหลือพื้นที่ให้เฮาหลายปานใด
ถ้าแล้วแต่เฮาตั้งได้ปล่อยไม้ก็ดีป่ะ
เออ ต้นไม้พี่ว่าติ
ครับเอา เอาไม้ไว้ฟ้อหน่ะ
อืม
เพราะว่าเพราะถ้าเลยไปพูดแล้วมองนั่นมันเป็นหลุมไหมครับ มองสาดเพิ่นน่ะ
เออเอาสมมุติว่าซ้ำซ้ำซ้ำรถเฮาจอดเด้บัดนี้กายต่อมาจักหน่อยนี่
ทำรถเฮาจอด
เออหลังเวทีมันฮอดไสมันสิเหลือหม้องอยู่บ่
หลังเวที
ปรับรถเด้อบัดนี้รถเครื่องปั่น รถเครื่องปั่น
ข้างหลังก็กว้างไปได้หรอครับ
ออกไปอยู่ซั่นติ เออ เอาเอาเลยซั่นน่ะ ยับออกตัวหมู่นี่
นะครับ ถ้ามันยังเด็ดรถเฮาเด็ดผมเด็ด
รถเฮาก็แล่นแล่นออกไปพู้นแล้ววนสาพู้นแล้ว รถบัสก็มาหั่นเด้อ
ครับ
รถบัสเขาเจ้าก็ออกมาคือกันนั่นไปโรงเรียนนั่นออกไปหม้องผมมานั่นล่ะ ไปประปานั่น
อันนี้เอามาอุดนี่ก็บอกคือนะ
อันนี้ให้รถเก๋งเขาเข้ามาซะรถเก๋งรถปิกอัพเขาเข้ามานี่เออเจ้าแล้วแล้วเจ้าก็ออกไปฮอดทางประปาก็เลี้ยวซ้าย
ครับ
อ้อมหนองสามาพี่รถบัสพี่บัดนี้ ธิดาไปเปิดเอาน้ำลงมานะลูก ด้า ด้าไปเปิดเอาน้ำกินลงมาใส่ตู้นะลูกไป เปิดทั้งขางระวังยังพังลงมาเนี่ยลูก อยู่ข้างอันนี้คือได้ยุดอยู่เปิดออกแล้วมันสิอยู่ซองซองเขาอยู่ละ
เอาไปเยอะมากินน้ำเย็นเดี๋ยว
เมื่อละเด้ เปิดออก เปิดออกแล้วเอาขนยังออกมาแล้วก็จังจังหมุนเข้าไปเอา ถอยไปถอยไป หูอยู่หูอยู่หูอยู่แล้ว ตั้งยากบ่ครับมันตั้งยากก็ถอยขึ้นมา คอมต่อเลยติฟ้อฟ้อคอมต่อ
ครับเดี๋ยวถ้าล้อ
เออ
ต่อ
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับมาแต่ใส่พักกันมาแต่ใส่
สวัสดีพ่อยุทธสวัสดีจ้า หาพ่อแหลม
โอ้เห็นแล้ว
เห็นแล้วเมื่อกี้ถามถามน้องเงาะว่าพ่อแหลมมาแล้วบ่ไอ้น้องอุ้งอิงจะมาแล้วบ่ค่ะ
เออ องค์หญิงก็มือแรงหมดแล้วครับ มายำนี้บ่ได้ละแลหมดท่านแล้ว
แลอุ้ยแม่นนู้นยังแลว่าเลยมาจากกรุงเทพเนี่ย
<laughs> เอาเวลานั่งไปคำคำบายบายแล้วสิเข้ามาจ้า
มันมาบ่ได้แม่ป่ะ
มาบ่ได้กับมามาทั้งพี่เลยไหม
สุดแล้วไหมครับ
ฮะ
สุดแล้วไหม
สุดท้ายสิบ่ได้ใส่ฟ้อหน่อยติ
แม่นครับ
เออฟ้อหน่อยละบ่ได้ก็ฟ้อหน่อยละ เอาท่านสวัสดีครับ
พยายามลำเพื่อนโชว์มาหนึ่งหัน
ข้าเจ้าห่างจากเขาจักโล
ยี่สิบเก้า
อยู่ไส
ออกจากร้อยเอ็ดมายี่สิบกว่าโลก่อนสิเขาว่าปีสิบสองโล เพราะว่าเขาเขาว่าปีละเรื่องมันนี่
เอา อยู่เส้นนี่ติเส้นเส้นเส้นใหญ่นี่ติโอ้ติดทางใหญ่เลยติ
แม่นเส้นร้อยเอ็ดว่าปี
เอาใส่ฟ้อหน่อยกันบ่ได้ก็ใส่ฟ้อหน่อย
น้อยก็ยังแย่
ฮะ
น้อยก็ยังแย่มันตั้งนั้นเป็นหน้าแม่
อันนั้นเด้ทางนั้นเด้จะยังใส่ฟ้อใหญ่อยู่แม่นติ
พอไงแต่ตู้มันต้องเถิบมาพี่นะมันติดสระแล้วเนี่ย
นั่นล่ะเฮายับเฮายับฟ้อหน่อยไปหารถตู้บ่ได้ติเขาบ่ซั่นไกลต่อมา
มันมันต้องเรียน
ไกลต่อเข้าไปทางไหนซั่นน่ะ เอาฟ้อหน่อยเอาฟ้อหน่อยแต่ว่าเอารถเอารถไปหันเอาฟ้อหน่อยยับไปหามันคันบ่ได้ เออใส่ฟ้อหน่อย คอมได้บ่เนี่ย นั่งร้านคอมได้บ่
นั่งร้านค่อมได้ไหมเอานั่งร้านค่อมต่อวะ
เออ แม่น ได้บ่หรือดังร้านอยู่นี่ติ ช่องหนึ่งอยู่นี่
ต่อเลยล่ะครับ
เออ เอาแล้วมันจังสิได้เนาะ อันนี้คืออันนี้อันนี้คือเสาแรกติ คือเสาคือนั่งร้านเลย
ครับนั่งร้าน
เออนั่งร้านตัวนี้ ฟอนี่ติ เอาขันบ่ใส่ก็ ขันบ่ใส่ก็ขาแหลกลงนี้ ขาแหลกลงนี้ฟอลงนี้ จ้ะ ไหนบ่บ่ได้อีกก็สิได้ยับอีกตัวเฮา อันนี้คือ
นั่งร้านขอบนั่งร้าน
เอาสมมุติว่าอันอันนี้เป็นฟอนั่งร้านฮอตใสเอาสมมุติย่างเข้ามานี่บ่ คอมต่อฟอได้บ่นี่ได้บ่นี่
ของทำกัน
เนี่ยได้อยู่เด้อล่ะ ขาแรก
ฟังคุณเนี่ย
บ่นี่แหละเอาขาแรกนี่นี่ติ จะเสียขาแรกไว้นี่
เอาขาแรกไว้นี่
เออเอาขาแรกคอมนี้เอาละยางมาดูบ่นี่ต่อ นั่งร้าน ฟอ
นี่ฟอ
พอดีบ่แต่พอดีเอาเลยฟอหน่อย ยับได้อยู่เด้อล่ะ
ฟอนี่แรงขึ้นได้อยู่เนี่ย
เออได้อยู่ เอานี่ละ คอมต่อ
สามีเรามีข้าวต้มกินแล้ว หัวเรามีข้าวต้มกินแล้ว ที่รัก
เจ้าค่อมต่อเลย
คอมมันพุ่นมันเป็นลง ไอ้นั่นลงพุ่นพ่อบ่ได้กินพ่อว่าเอาออกมาให้แม่แซ่ บ่บักด้าเป็นเป็นเป็นบ้าเนาะเอาขึ้นไปให้แม่แม่แพ็คนึงนั่นแม่ เออ
กุ้งแล้วปากแล้ว ขออยู่ขอจิตเป็นเด้
ขอข้าเจ้าน่ะ
ว้ายขอแล้ว ยกมือขอบคุณครับเอาเพิ่นก็ให้ตัว อ่ะ พี่พี่พี่ ถ้าแจกให้ครบได้ไปเถ่าคอยเอาไห้ได้นี่
จงอันอันนี้จง
ไปเถ่าคอย
แลนได้อยู่
บอกครับว่าเป็นน้ำตาลครับพี่เขาต้ม ใครจะกินหวานไปกินน้ำตาลครับ
ให้ใส่ใส่ฟอหน่อย
ได้ได้น้ำตาลกับเดียวก็กับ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 เดียวเกลือ ฮะ กับ กับกับมะพร้าว
กับมะพร้าว
เออ ได้อยู่มันว่าปะเนี่ย อ๋อ ใส่ละ ใส่ละชานอยู่ใส่ละ กวง กวง ล้นเวทีเข้ามา ชัน บอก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 ขั้นนี้หลบออกมาทางพี่ไกลไปยุพี่ ไกลไปยุพี่ เวทีเต็มพอดีมันนั่นบ่ได้ชันเอาไกลเข้ามานะเพราะว่าเวทรถรถวนบ่ได้ตัวต้องมาอยู่ทางพี่เลย เอาของเอาของลงทางพี่เลย ฮะถอยถอยอย่าลงมา
กินให้ครบนะ อีกปากกว้างไง เอาเอาคว้าดำเดี๋ยวมันจะเครียดเดี๋ยวกูบอกให้มันกินอีก
สาดมาแล้วพี่น้องครับ
เนี่ยเพิ่นเหยียบรถเนี่ยเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพี่กลางแล้ว
<laughs>
เอาเอากินให้ครบได้ไหมเท่าสาวให้
อ่ะ คลิปนี้ไปสมิธสักก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
ขอไม่เท่ามากกินเนี่ย